เปลี่ยนรถผมแอมเนี่ยโนสวัสดีครับสวัสดีครับเป็ดนรอยเลยครับประตูหลุดด้วยสวัสดีครับใจเย็นครับพี่อย่ายิงรถผมครับพี่ใจเย็นครับงอออกมาซ่อมไปดิอครับซ่อมไปดิออกออกซ่อมไปดิออกออกซ่อมไปดิเจ้าของซ่อมมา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 สี่รับเลยพี่กล่องใหญ่นะกระจกก็ไม่เปิดมันจะส่งผ่านกระจกได้หรอพี่เปิดมาแล้วครับพี่ผมเห็นเปิดแล้วครับ S <S ยังเป็นขีก้กลัวเหมือนเดิมหายยิ่เได้ยังไม่นคมนขีก้กลัวเลยสัตว์ที่ไงเดียวเยี่เราคนเดียวมันได้นะเว้ยจริงจริงมันเอาเรอมันได้นะเว้ยเพราะเมกี้มันชนรถเราแล้ว <S <S เออมึงพูดไปแล้วด้วยว่าเมื่อกี้ถ้าถ้าชนรถผมอะไรอย่างงี้ไดีจีเวลาเจอไปพี่บอลเจอพวกแบบของเราเลยมองเราเรื่อยๆเอาให้มันอยากแใครกู ไปดูกันบ้านนี่มึงบ้ากันแบบเสียเปล่าอ่ะมือบอกห้าตึงๆอ่ะนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่หน้านี่ไหนไหนไหนอันนี้มึงเล่าอ่ะมึงชนไปไหนมึงชนไปแล้วก็ไอ้โทรครับโทรครับโทรครับมึงชนไปละเฮ้ยทุกครับทุครับทุกครับครับผมเดี๋ยวสอนครับเนี่ยไม่ได้ย้อนครับไม่ขับรถถูกเลนเปล่าอ้ยอ้ยจีรถเป็นไรเอาไปซ่อมแน่ลูกพี่ ไอนี่ไอนี่ไอนี่มันไอนี่จัดว่ะความอดทนสูงเงีความอดทนไอ้มึงความอดทนสูงจังวะไอโมโหเลยไงมึงไม่โมโหพวกกูเลยไงโอ้ยโมโหเด้อแล้วมึงด่าอยู่ในใจหลังหลังหลังโอ้ยมึงไปด่าดอกคนเดิมปวะบอก ตัวเทียวก็สุดไม่ค่อยมีตาเท่าไหร่ต่อทีต่อทีต่อทีเจคกูว่าเดี๋ยวมันก็โทรไม่ไหวมึงเชื่อกูดิมันจะไม่บอกทีซีเชื่อกูกินยาตาหนูแตกกูว่าโทรไม่ไหวเหมือนกันแหละไ <c oughs> อเ้เหี้ยโดนยิงอะแม่งหัวร้อนก็โดนตีอีกนะเว้ยจะว่ามันต้องซ่อมมันต้องลงมาซ่อมมันเสียเวลา <c oughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเอาดินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ดีดดสัตว์เอาแม่งพี่เขายิงเล่ตงตัวนี้ก่อนเลยไอ้คลิปจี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 หนีจีโไปก่อนโอ้โอสัตว์มันเยอะ ตุ้มพิพานดีโอ้โหวายเยี่ยงโง่ชิบหายแกงกูไม่ได้ยิงกูโอ้มึงช่ยไม่ใช่ไงแล้วมึงจะยิงทำเฮียอะไรล่ะเวนชุบพิพาน

the love and the stuff and the pursuit we're going to fuck a black man and a the next day get paid like a shit and whoops and all that shit next she gets on